ณ สนามรบแห่งหนึ่ง เอ้ย ยิงมัน เยี่ยม เยี่ยม ไร้ประโยชน์ เอาไปแกน เออ คืออะไรวะเนี่ย ปักฉัน โอ้ย โอ้โห โอ้ย จะไม่ไหวแล้ว ม.1 และ ม.2 รีบส่งกำลังเสริมมาเร็ว ตอนนี้เราไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ผมเหลือแค่คนเดียวแล้วครับท่าน เอาละ เข้าไปดู เข้าไปดูมันเลย ไม่ต้องห่วง กำลังเสริมมาช่วยแล้ว เอ้ย หวังว่าจะนะ หวังว่าจะช่วยฉันได้นะ ออกไปเลย RPG โอ้โห ว้าว ก็คือ เฮ้ย ปาดาบใส่เลย เฮ้ย เอาใหม่ ปาดาบ แม้แต่กำลังเสริมฉันก็ยังไม่ไหวเลยเหรอเนี่ย โอ้โห ฉันอุตส่าห์เรียกกำลังเสริมมารอตั้งนาน อย่างน้อยก็จัดการไอ้นี่ได้หนึ่งคน ไม่ต้องห่วง ฉันเตรียมไว้หมดแล้ว เตรียมอะไร มองขึ้นฟ้าแกนู่น ฮะ ไหนวะ ขึ้นฟ้า โอ้ย อะไรวะน่ะ ตื้อ ตื้อ นึกว่าจรวดพีเดเตอร์ ตื้อ เอาละ ม.1 ม.2 ปล่อยนิวเคลียร์ได้ เดี๋ยวจะทำการตัดเชือก ทำการตัดเชือก โอ้ งานเข้าแล้วไง แล้วมัน โอ้โห ลูกบักใหญ่เลยน่ะ มันตกลงมาแล้ว เฮ้ย ยานจับให้แน่นนะ ยานจับให้แน่น ไม่นะ อือฮือ เจอกันคลิป